สิ่งที่เรากังวลอย่างยิ่ง ก็คือสรรพคุณของผลิตภัณฑ์ของเราจะมีการพูดกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วในที่สุดคนก็มาบอกว่าอาจารย์พิเชษเป็นหมอผีเที่ยวไปแนะนำให้คนเป็นมะเร็งเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์แล้วหายจริงหรือเปล่าไม่รู้โม้หรือเปล่าไม่เถอะเป็นทางการค้าหรือเปล่ามากกว่าช่วยการช่วยคนหรือไม่ เพราะฉะนั้นเราก็กลัวว่าสักวันหนึ่งเนี่ย ลูกน้องผมจะต้องไปส่งข้าวส่งน้ำผมที่หน้าสังเตนะฮะก็เลยเอาอย่างนี้อยากนั้นเลยเรายืนยัน เรายืนยันประสิทธิภาพผลิตภัณฑ์ของเราในผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะครับด้วยผู้เชี่ยวชาญไปเลยนะครับให้มันรู้แล้วรู้รอดไปแล้วการทำงานนี้ก็จะเป็นการสนับสนุนระหว่างของการพัฒนาสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรซึ่งเป็นองค์การมหาชนแล้วก็บริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนก็บริษัทของผมเองนะครับเราก็ร่วมกันสนับสนุนงานวิจัยตรงนี้นะฮะ แล้วก็ทำพร้อมกันสามสถาบันเลยทีเดียวนะครับ สถาบันแรก แทนทวีปเอเชียนะฮะก็คือในประเทศไทย ทำโดยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุมิตราทองประเสริฐซึ่งเป็นแพทย์ทุนอนันทมหิดลนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งของประเทศไทยขณะนี้ สถาบันที่สองครับ ในสหรัฐอเมริกาแทนทวีปอเมริกานะครับทำโดยดรเร็กซ์วิลสันที่ University California ที่เดวิสนะครับ ก็เป็นทวีปที่สองที่มีการทดสอบพร้อมๆกันและสถาบันที่สามในประเทศอิตาลีนะครับ ทำที่ Consorzio Interuniversitario International ผมสะกดถูกอ่านถูกป่ะ โดยนะฮะ Professor De Micheli เป็นผู้ควบคุม ก็เป็นการทำแทนทวีปยุโรป เพราะฉะนั้นเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ Operation BIM ซึ่งผลิตจากมังคุดประเทศไทยพร้อมกันสามทวีป ในโลกนี้ แล้วก็เป็นการทดสอบที่กว้างที่สุดในโลกนี้ที่เคยมีการทำมาก่อนครับ โอเค แล้วเราก็เชื่อว่านะฮะเราก็เชื่อว่า สิ่งที่เราจะพบก็เหมือนกับประสบการณ์ที่เราได้มาตลอดสามปีที่ผลิตภัณฑ์ของเราออกสู่ตลาด หมอหลังจากที่เขาใช้วิธีการรักษาด้วยคีโมด้วย radiotherapy แล้ว หมดวิธีการรักษาแล้วก็ส่งกลับไปให้อยู่อย่างสบายที่บ้านเหมือนกับไวรัสครับ ขอเวลา ให้แน่ใจว่าหมอบอกว่า อยู่อีกสามเดือน นะ เราก็บอกว่าถ้างั้นเราจะรอ แต่ไม่ใช่หมอบอกว่าพรุ่งนี้เธอไปแล้วก็ส่งมาให้อาจารย์พิเชษนะไม่เอานะ เอาพรุ่งนี้ไปแล้วก็คือไปเลยนะขอเชิญไม่มีก่อนนะแต่อย่างน้อยสามเดือนนะ ในสามเดือนนั้น ในสามเดือนนั้น สามเดือนของเวลาของเขาเนี่ยเราจะเพิ่มชีวิตให้กับเวลาของเขา เพิ่มชีวิตให้กับเวลาของเขา และเมื่อทำอย่างนั้นสำเร็จจากนั้นเราจะเพิ่มเวลาให้กับชีวิตของเขาต่อไป เข้าใจใช่ไหมฮะ เพิ่มชีวิตให้กับเวลา แล้วเราก็จะเพิ่มเวลาให้กับชีวิตและถ้าโชคดีเราก็มีโอกาสเนรมิตชีวิตใหม่ให้กับเขา จากประสบการณ์ของเราครับโอกาสที่เราจะเพิ่มชีวิตให้กับเวลาของเขาเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป โอกาสที่จะเพิ่มเวลาให้กับชีวิตเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสที่จะเนรมิตชีวิตใหม่เนี่ยเราก็เห็นมาหลายคนแล้วนะครับอันนี้เราประเมินไม่ได้เพราะจำนวนยังน้อยเกินไปไม่ถึงไม่ไม่สามารถคำนวณเป็นสถิติได้ เราก็รอดูกันนะครับเดือนกันยาปีหน้าก็จะมีประกาศพร้อมๆกันโดยผู้ ผู้ควบคุมการวิจัยทั้งสามสถาบันจะมาประชุมกันพร้อมกันที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ประกาศผลการทดสอบ ครับ ขอผ่านออกจากเรื่องมะเร็งนิดนึงนะฮะมาดูโรคอื่นๆชาวมาเลเซียเหมือนกันครับ ตาเหลืองเหลืองนะ สีเหลืองไหมเหลืองพันธมิตรเลยใช่ไหม แล้วก็ปากก็เป็นแผลนะครับผิวก็ดูไม่ดีเลยเดือนสี่ สี่พฤษภาครับ เจ็ด สี่กันยาเอ้สี่กรกฎาคมสองเดือนนะ ก่อนใช้ ยี่สิบสี่วัน สองเดือน นะตาขาวแล้วนะครับแล้วก็ผิวก็ดีขึ้นนะก่อนและหลัง ครับ นี่คือโรคดีซ่าน ไวรัสตับบีอักเสบ ขนาดหนักขนาดหนักนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าไอ้ดีซ่านมันหายเองได้แต่พอตรวจเลือดดูว่ามันหายเองจริงไหม ก่อนใช้ครับบิลิรูบินนี่คือสารที่ทำให้มีสีเหลืองที่ตาที่ผิวนะครับอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดแล้ว จี จี ที เอ เอส ที นี่คือคือเอนไซม์ของตับ คนมีตับที่ทำงานหนักเอนไซม์ตัวนี้ค่าจะสูงนะครับ หลังจากสี่วันจากการใช้หกแคปซูลต่อวันก็พบว่าบิลิรูบินลดไปครึ่งหนึ่งเอนไซม์ลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ลดไปครึ่งหนึ่ง ประสิทธิภาพของตับเพิ่มขึ้นมาอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสิบหก วันครับปกตินะครับอาการก็ปกติดีซ่านก็หายนะครับก็คือไม่ใช่ดีซ่านหายมันมันไม่หายอยู่แล้วล่ะคือก็ปกติอาการก็ปกติส่วนเชื้อไวรัสมันก็จะอยู่กับเราก็กลายเป็น carrier ต่อไปโรครูมาตอยด์นะครับโรครูมาตอยด์นี่เราทราบดีว่า อาการทรมานมากแล้ววิธีการที่รักษาได้ที่ดูแลได้อย่างเดียวก็คือใช้สเตียรอยด์ใช้กินใช้ใช้ฉีดนะครับ
ครั้งแรกสุดเลยหนูจะมีอาการปวดที่นิ้วก้อยนิ้วเดียวนะคะนิ้วก้อยนิ้วเดียวก็เวลาเราจะจับปากกาเขียนแล้วมือเราก็จะงอไม่ได้
อย่างเช่นคนนี้นะครับเขาก็ใช้สเตียรอยด์เพื่อจะดูแล รูมาตอยด์มาเป็นเวลาสิบปีแม้กระทั่งฉีดก็ต้องฉีดมาแล้วนะครับอาการก็ทรมานมากเลยนะครับ
นะคะก็รู้สึกเอ๊ะทำไมนิ้วก้อยนิ้วเดียว
ปัจจุบันนี้ก็ก็ไม่ต้องฉีดแล้วนะครับ
นะคะเราเราถึงมีปัญหา ใช่ไหมคะแล้วเสร็จก็ หลังจากนั้นสักสองอาทิตย์เนี่ยมันก็มาบวมอีกพอบวมเสร็จแล้วเนี่ยหนูก็เลยไปปรึกษาคุณหมอ
อืม
นะคะที่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือหลังจากที่เรา ทานยาแก้ปวดที่คุณหมอให้มาแล้วเนี่ยเราเริ่มมีอาการปวดที่เอ็นร้อยหวาย
อื
นะคะแล้วก็ที่หัวเข่าค่ะทำให้ใส่รองเท้าส้นสูงไม่ได้
ม นะไปหมดเลย อืม
ช่วงที่คุณหมอรักษาซึ่งซึ่งสำหรับหนูคิดว่าเป็นเป็นวิธีที่มันมันไม่ค่อยดีนะคะก็คือการให้สเตียรอยด์ฉีดเข้าข้อแล้วก็ให้หนูเนี่ยกินยาสเตียรอยด์ทุกวันค่ะหกเจ็ดปีเต็มเลยค่ะ
ไม่ใช่เป็นวิธีการที่ถูกต้องเลยนะสเตียรอยด์เนี่ยอืม
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ทั้งเป็นสเตียรอยด์ชนิดฉีดเข้าข้อด้วยค่ะก็เผอิญโชคดีหนูมาได้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวอาหารเสริมตัวหนึ่งอะค่ะอาจารย์
อ๋อบิมเนี่ยใช่ไหมจากบิมทีนเนี่ยใช่ไหม
ค่ะใช่ ค่ะกินไปประมาณสอง สองเดือนกว่าๆค่ะอาจารย์ก็หัวไหล่ก็ดีขึ้น
ครับ วันละสองเม็ดสองเม็ดเนี่ยนะอืม
ค่ะค่ะวันละสองเม็ดหัวไหล่ก็ดีขึ้นแล้วจนหนูก็รับประทานต่อเนื่องมานะคะจนทานไปได้ประมาณได้สักหกเดือนหกเดือนเนี่ยคุณหมอก็ไม่ไม่ไม่คุยเรื่องการฉีดยากับหนูเลยค่ะ
ครับ <coughs> หัวเข่า หัวเข่าเสื่อมนะครับถ้าอายุน้อยนะปัจจุบันเทคโนโลยีดีดีมากแล้วก็ไปเปลี่ยนซะแต่ถ้าอายุมากๆอย่างกรณีของไลล่าอายุแปดสิบสี่นะฮะตอน นี้แปดสิบห้าแล้วนะครับ
Hi, my name is Lila. I'm going to Thailand, and of course I had to be in a wheelchair. When I got to my son's house, I was fortunate enough two evenings later to meet Doctor Pichet. And I don't know how the conversation <laughs> came about, but I had told him about my problem with my knees, and he suggested that he has developed a capsule. Maybe it would help. As soon as he left, he said, take two of them before you go to sleep. Well, I did, and I was taking them for about a week. Well, I can only tell you that I was walking all over the streets in Laos, which was absolutely unbelievable after only taking those capsules for such a short time. It's now nine months, and I'm still on the uh, capsules, and I'm doing fine. I am not going to have surgery. I refuse to have surgery. There's no need for it. I'm doing, I'm functioning, and that's what's important to me. And I'm thrilled that I feel as good as I do.
And I hope that it becomes very much available in the United States.
ครับปัจจุบันสามปีแล้วครับไลล่าไม่ได้เปลี่ยนหัวเข่านะครับแล้วก็เดินวันละห้ากิโลอยู่ที่อาริโซนา สะเก็ดเงินนะโรคผิวหนังใช่ไหม ก่อนใช้ ก่อนใช้หลายๆคนพูดว่าเป็นโรคติดต่อจริงๆไม่ติดต่อนะฮะ โรคแพ้ภูมิตัวเอง หลังใช้ หลังใช้ อีกรายหนึ่งก่อนใช้อย่างนี้เดินไม่ได้เลยนี่หลังใช้เจ็ดวันนะครับ
อาการที่เราเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้เลยไหมฮะสมัยก่อนแรกๆที่เป็นยังไงครับ
สมัยก่อนนี้มันมันเป็นไม่ถึงขนาดนี้หรอก
อืม
มันเป็นแค่เป็นแล้วก็
คัน
กันๆแล้วก็อ่าใช่พอรักษาก็หาย
ตุ่มตุ่มขึ้นไหมฮะ อืม
หายพอกินอะไรผิดปกติใช่ไหม
อืม
ก็ขึ้นมาต่อ พอถึงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนี่แหละ ที่ว่าปีนี้นี่แหละอยู่บนเตียงสองเดือนเต็มๆเลย
ปีนี้ เพราะไอ้เจ้าเนี่ยนะฮะ
ครับไปไหนไม่ได้เลย จนฉี่ก็ให้แฟนตั้งขวดไว้
มันอย่างนั้นเชื่อเหรอ
ฉี่ในขวดเลย เวลาไปห้องน้ำก็ไปไม่ได้ไงจะเดินไม่ได้มันปวดมันอะไรมันเจ็บ น้องมันมันไหลไหลออกมานั่นแหละคุณอับดุลเซนี่แหละ
ครับ
อับดุลเซสะอะ ก็กลับไปแนะนำ อาหารเสริมสารสกัด
อืม เจียมันของเรา
ทีม เอ็มวัน ของเรานี่แหละพอกินปุ๊บ คืนแรกอับดุลเซไปให้นะ
อืม
ผมแกให้ให้ผมรับประทาน ก่อนนอนสองเม็ดใช่ไหม
ครับ
ผมก็
สองแคปซูล
อ่าสองแคปซูล
ครับ
ผมก็ไม่ตาม ไม่ตามคุณอับดุลเซ ผมจะให้ผมหายเร็วๆไง
อืม
ผมก็กิน วันละสามครั้ง
อืม
เช้าเที่ยงเย็น
ผมถามนิดหนึ่งไอ้ภาพหลังเนี่ยอันนี้กี่วันครับกี่วันฮะ
อันนี้
ฮะใช่
อันนี้ก็อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
ครับตอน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 ที่ไปเจอกับอาจารย์ที่หาดใหญ่อาทิตย์หนึ่งพอดีเลย
จากเนี่ยฮะ เออ ใช่ ตอนนั้นผมจำได้อยู่นะฮะอาจารย์ตอนนั้นยังยังแฉะๆอยู่พอสมควรเหมือนกัน <laughs> ครับแล้วก็ตอนนี้ชีวิตเป็นไงบ้าง
ชีวิตก็ รู้สึกว่าดีใจมาก
อืมเมื่อวานผมเจอภรรยานะครับเห็นนั่งยิ้มทั้งวันนะภรรยาว่าไงบ้างครับพี่อับดุล
ภรรยาผมใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> ผมจะได้ผมพี่ โอ้แม่มุกจริงๆเยอะจริงๆเลยนะ
ภรรยาผมก็ดีใจแล้วแหละ
ขอบพระคุณ เออเหรอฮะ
เพราะไม่ต้องดูแลผมเลยไง
เออ เดี๋ยวถามลึกไม่ได้ฮะถามแค่นี้พอ